คุณผู้ชมครับทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดหรือว่า OR นะครับร่วมกับทางปตท.แล้วก็มี BIG และ Toyota ผลักดัน Future Energy นะฮะเปิดสถานีนำร่องทดลองใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกของประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรีนะฮะไปติดตามรายละเอียดกันครับ
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ร่วมกับปตท.บริษัท Bangkok อินดัสเทรียลแก๊สจำกัดหรือ BIG บริษัทโตโยต้าไดฮัตสึเอนจิเนียริงแอนด์แมนูแฟคเจอริงจำกัด และบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดสถานีนำร่องทดลองใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงแห่งแรกของประเทศไทย ณ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี โดยการนำรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงรุ่นมิรายของโตโยต้ามาทดสอบใช้งานในประเทศไทย ให้บริการในรูปแบบรถรับส่งระหว่างสนามบินอู่ตะเภาจังหวัดชลบุรีสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารในพื้นที่พัทยาชลบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง โดยจะทำการเก็บข้อมูลเชิงเทคนิคที่ได้จากการใช้งานจริง เพื่อสร้างการรับรู้และเป็นข้อมูลรองรับการขยายผลใช้งานในอนาคต
ด้วย OR เนี่ยมีเขาเรียกว่า OR Go 2030 นะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเป็น carbon neutrality เนี่ยภายใน 2030 โครงการนี้นะมันเป็นความร่วมมือ เพราะเรามองว่าตัวไฮโดรเจนที่ผลิตเป็น EV มันก็เหมือนคล้ายๆกับ EV เพียงแต่ว่าซอสที่มาเนี่ยมาจากไฮโดรเจน ตัวมลพิษที่จะออกมาจากรถยนต์เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์เหมือนกัน ตัวนี้เองมันเป็นเหมือนกับเป็นทางเลือกใหม่ของเราที่บอกว่ามันเป็น FCEV มันแตกต่างจากตัว EV ปกติ ซึ่งมันชาร์จจากที่บ้าน ซึ่งเวลาชาร์จเนี่ยใช้เวลานาน แต่ตัวนี้ที่เขาสาธิตเนี่ยใช้เวลาเติมประมาณ 5 นาทีแค่นั้นเอง ซึ่งมันเหมือนกับเราใช้รถปกติ internal combustion ในที่เราใช้ปกติเนี่ยก็เติมประมาณสัก 4-5 นาทีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของผู้บริโภคในแง่ของการเติมเนี่ยไม่เปลี่ยน ผู้บริโภคจะไม่รู้สึกถึงความล่าช้า ยังมีความสะดวกสบายเหมือนกับใช้รถ internal combustion engine ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน เพียงแต่ว่าเป็นทางเลือกที่เขาอยากจะช่วยโลกอ่ะถ้าเราอยากช่วยโลกจากใช้เชื้อเพลิงสะอาด เราก็มีทางเลือกให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นเราก็ปรับเปลี่ยนเราก็พยายามที่จะเข้ามา get involved หรือมีส่วนร่วมในการทำโครงการต่างๆ ที่จะนำไปสู่ carbon neutrality ครับ
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลานะคะ เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ